ขอเชิญร่วมงานมหากุศลอุปสมบทหมู่ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด และวางศิลาฤกษ์วิหารหลวงพ่อบ้านแหลมหลวงพ่อดำหลวงพ่อแดงถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรณวัดท้ายหาดตำบลท้ายหาดอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามในวันที่ ห้า และ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ซึ่งมีกำหนดการดังนี้ วันเสาร์ที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกา แห่นาคมายังมณฑลพิธี เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ เวลา สิบเก้านาฬิกา มีพระธรรมเทศนาสอนหน้า วันอาทิตย์ที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกา ถวายภัตตาหารเช้าแด่พระสงฆ์ เวลา เก้านาฬิกา นำนาคเข้าอุปสมบทณพัทธสีมาวัดท้ายหาด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระใหม่และเวลา สิบสามนาฬิกาสิบเก้านาทีฤกษ์ดีอุดมมงคลทำพิธีวางศิลาฤกษ์ จึงขอเชิญทุกท่านมาร่วมงานบุญมหากุศลยิ่งใหญ่ร่วมเป็นเจ้าภาพอุปสมบทหมู่รูปละ หนึ่งพัน บาทหรือตามกำลังศรัทธาหรือร่วมทำบุญโดยโอนเข้าบัญชีธนาคารทหารไทยธนชาติชื่อบัญชีวัดท้ายหาดเลขบัญชี สี่ สี่ เจ็ด สอง เจ็ด ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า ศูนย์ สมัครอุปสมบทหมู่ได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นติดต่อร่วมบุญเป็นเจ้าภาพได้ที่พระครูเกษมสมุทรกิจเจ้าอาวาสวัดท้ายหาดโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เจ็ด สอง ร่วมบวชหมู่เชิดชูศาสนามหากุศลใหญ่ ได้บุญใหญ่มากล้นมหากุศลใหญ่ขอเชิญร่วมงานมหากุศลอุปสมบทหมู่ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด และวางศิลาฤกษ์วิหารหลวงพ่อบ้านแหลมหลวงพ่อดำหลวงพ่อแดงถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรณวัดท้ายหาดตำบลท้ายหาดอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามในวันที่ ห้า และ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้พระครูเกษมสมุทรกิจเจ้าอาวาสวัดท้ายหาดพร้อมด้วยคณะกรรมการศิษยานุศิษย์ร่วมกันจัดงาน
เขาบวชนาคหมู่ไปดูที่วัดปีนี้เขาจัดงานบวชนาคหมู่ ลูกท่านล้านใครบวชรวมกันได้งานใหญ่น่าดู ข้าวของทางวัดจัดการอัฐบริขารต้องการอุ้มโช คนไหนมีใจศรัทธาร่วมโมทนาเอา